สวัสดีค่ะ วันนี้ MoomKaset จะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการแก้ปัญหาไม้ที่เขาเน่านะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ ก็จะมีปัญหาเรื่องไม้เน่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะ จุดเขาเป็นสีน้ำตาลเหมือนกับ ราสนิมนะคะ แล้วก็มีรอยดำๆอยู่รอบๆแบบนี้เนี่ย แปลว่าข้างในเขาเน่าแล้วนะคะ เดี๋ยว MoomKaset จะเจาะให้ดูนะคะ ถ้าเขาเป็นดำๆแบบนี้เนี่ย แปลว่าข้างในเขาเน่าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเฉือนเขาออกนะคะ ต้องเฉือนเขาออก เพราะว่าถ้าเราไม่เฉือนเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะลามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะเสียหัวไม้นี้ไปนะคะ เห็นไหม เรามาดูแผลข้างในกันนะคะ เนี่ยเห็นไหม MoomKaset เพิ่งสังเกตเห็นนะคะ ถ้าเราเห็นตั้งแต่เนิ่นๆ แผลเขายังไม่ลามเท่าไหร่เนี่ย เขาก็ยังจะรอดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันนะคะว่า เขาเนี่ย ลามไปถึงไหนแล้วนะคะ ถ้าถึงแกนตอแล้วเนี่ย โอกาสที่เขาจะรอดก็จะน้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นอิชินอฟไฮบริดซันนี่นะคะ ตัวนี้ โอเค โอกาสที่เขาจะรอดก็น่าจะมีอยู่นะคะ เพราะว่า ท่อน้ำเลี้ยงเขาไปแค่ครึ่งเดียวนะคะ อีกครึ่งหนึ่งอย่างปกตินะคะ พวกแผลสีน้ำตาลเนี่ยเอาเฉือนออกให้หมดนะคะ พวกนี้นะคะ ตอนแรกเขาก็จะเป็นราสนิมนั่นแหละนะคะ แล้วก็พอ ฤดูฝนมาเขาเจอความชื้นนะคะ เขาก็จะเน่านะคะ กลายเป็นอีก สาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ต้นแคคตัสของเรา ตายนะ เน่าและตายไปนะคะ เฉือนออกให้หมดนะคะ โอเค หลังจากที่เราเฉือนออกนะคะ แผลเนี่ย ถ้าใครที่จะทาด้วยปูนแดงก็ได้นะคะ หรือว่ายากันรานะคะ แต่ของ MoomKaset เนี่ย ก็จะไม่ทาอะไรเลยนะ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ทาเนี่ย เราอย่าพยายามอย่าให้แผลเขาโดนน้ำนะคะ สัก 2-3 วันนะคะ ให้แผลเขาแห้งสนิทนะ พอแผลเขาแห้งสนิทเนี่ย เขาก็จะ เราสามารถที่จะรดได้น้ำได้ตามปกตินะคะ เขาจะไม่มีปัญหาแล้วนะคะเนาะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยว MoomKaset จะ เอาต้นที่ MoomKaset เคยรักษาให้เพื่อนๆดูนะคะ ต้นนี้นะคะคือซูเปอร์แอปริคอตนะคะ อีกต้นหนึ่งที่ MoomKaset ตั้งใจจะเลี้ยงเขาไว้ให้ดูดอกนะคะ เป็นตัวโชว์ แต่ว่าเขาเน่าไปนะคะ ก็เขาเน่าไปคือเขาต้นใหญ่มากสูงมากนะคะ แล้วก็เขาเน่าไปครึ่งหนึ่งนะคะ MoomKaset ก็เลยลองผ่าเขาดูนะคะ จริงๆข้างบนเนี่ยเขาไม่ติดเชื้อเขาก็รอดแล้วแหละนะคะ แต่ว่าที่โคนของเขาเนี่ยตรงที่อยู่ติดกับตอเนี่ยค่ะ เขาเน่าเขาลามต่อนะคะ ทำให้เขาแบบ พอเขาลามจน ทั่วแล้วเนี่ยขั้วเขาก็จะหลุดนะคะ เห็นไหม MoomKaset ก็เลยเด็ดเขาทิ้งนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดูถ้าเกิดว่าตรงขั้วเนี่ยเขาไม่เน่านะคะ ก็คือเขายังจะสามารถแตกหน่อออกข้างๆนี้ได้นะ ดูแผลเขาแห้งสวยมากนะคะ แห้งสนิทสวยมากนะคะ แต่ว่าพอดีว่า รอบๆโคนของเขาเนี่ย เน่าหมดแล้วนะคะ เขาก็เลยไม่รอดนะคะ MoomKaset ก็เฉือนเขาออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ลุ้นดูว่ารากเขาจะออกมาตรงนี้ไหม ถ้าออกเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลูกได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ออกก็คือ ถ้ารากเขาไม่ออกก็คือสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งเขาไปนะคะ แต่ปกติแคคตัสเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปกราฟได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ แต่ซูเปอร์แอปริคอตที่สวน MoomKaset ก็มีสำรองหลายต้นนะคะ MoomKaset ก็เลยลองเอาเขาวางไว้เฉยๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเขารอดก็คือเราก็เอาเขาไปปลูกดูแลต่อนะคะ แต่ถ้าเขาไม่รอดเราก็ทิ้งไปนะคะ ส่วนโคนของเขาเนี่ย MoomKaset ก็จะทิ้งไปนะคะเนาะ นี่ถ้าเกิดว่าโคนเขาไม่มีปัญหาก็คือเราผ่าแบบนี้อยู่บนตอกราฟนะคะ เขาก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เช่นกันนะคะเนาะ วันนี้ MoomKaset ก็พาเพื่อนๆมาดู วิธีการแก้ปัญหา แคคตัสเน่านะคะ โดยเฉพาะพวกไม้กราฟนะคะ จะค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะนะคะ ในช่วงฤดูฝนนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าต้นไหนที่เราไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแลอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเขาเป็น ราสนิมอะไรเงี้ย ถ้าเขามีรอยสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย เป็นราสนิมเราก็ต้องคอยระวังนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาเป็นวงๆรอบๆเขากลายเป็นสีดำก็คือเนื้อข้างในเขาเน่าเละหมดแล้วนะคะเนาะวันนี้ MoomKaset ก็พาเพื่อนๆมาดูไม้เน่านะคะ แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของ MoomKaset ในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ